ไหนไหนไหนกุญแจไหนกุญแจ ไหนกุญแจ ฟังเสียงฟังเสียงนะครับรีเบลห้าร้อยของ Honda ปีเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะผู้ใดสนใจนะอยู่ตาพระยา เอาเอาปล่อยมือไหมปล่อยมือไหมเอาเอาเลี้ยวขวา เอาเขาไม่ให้ไป โซ่ตกเสือ โซ่มันหย่อนครับผมไม่ได้ ไม่มีไม่มีประแจเบอร์ยี่สิบสี่เลยครับนำไม่ได้ เพิ่นเพิ่นว่าตั้งชายแดนมิตรภาพสู่กัมพูชา สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วตาม อ๋อ มีเจ้าหน้าที่แล้วนะทุกคนมีเจ้าหน้าที่แล้วอ๋อ โอ้บรรยากาศอากาศฮ้อนฮ้อนทุกคนในตาพระยากะคึกคักพอสมควรนะ บรรยากาศในอำเภอตาพระยา แล้วก็คนบ้านโนนนะครับคนโนนดินแดงแม่สวัสดีครับ คุณพ่อสวัสดีครับโอ้ โอ้ สบายดีลมลมลมความร้อนอันนี้คือพวกกระบาดนักเกียร์นี่คนโน้นดินแดงนะพี่น้องนี่ นี่นี่คนโน้นดินแดง ไปแล้วแม่ครับสวัสดีครับ อ่าเดินทางต่อแล้วนะครับ อื้อฮอนดัก ไปเบิ้งบรรยากาศทั้งท้องถนนน้ำกันต่อ ที่นี่ก็เป็นเทศบาล เทศบาลอ่า ตาพระยา ถึงอ๋อคงจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวมั้งนี่
ไปไหนครับ
ไปขี่รถเล่นด้วยกันไหม
โอ้ยมัน
โอ้
ร้อน
นี่นะเห็นพ่อบอกว่าล้างคันนึงอ่ะเออวันนึงอ่ะสองคัน
ใช่พี่ เพราะว่าผม อาศัยแบบร้านเก็บรายละเอียด
อ๋อ
เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะนาน นานแบบ
อืม
นานมาก
นี่น้องแมนอยากเห็นรีเบล
รีเบลอยู่นี่ครับ
ไหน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  โอ้คุมผ้าไว้เห็นพ่อว่าอยากขายขายได้เท่าไหร่ไม่รู้
เพราะว่าล้างไปแล้วรอบนึงก็เลยคุมผ้าไว้เลย
อ๋อ ราคาตลาดมันอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคน นะผู้ใดลองตีราคามาเบิ้ง ห้าร้อยนะจัดแต่งเต็มด้วย โอ้โหนี่แหละครับพี่พิทัศน์สนใจไหม
คู่หลอด
คู่หลอดบ่
ใช่
เดี๋ยวพอดีละ
ตายนี่
ไหนไหนไหนกุญแจไหนกุญแจ ไหนกุญแจ
ใช่
ฟังเสียงฟังเสียง
มันโปรโมทโปรโมทคู่หลอดเลย
ปึ๊บ นะราคาเปิดมาเท่าไหร่พี่น้องครับเปิดเริ่มตั้งแต่ห้าร้อยนะครับ <laughs> มาฟังเสียงก่อน คือไหมทรงคือไหม นะครับรีเบลห้าร้อยของ Honda ปีเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะผู้ใดสนใจนะอยู่ตาพระยา อ่า ปุ๊บอันจะลองมาดูว่าโมเมนต์มันเป็นยังไง มันก็เท่ดีนะ เพราะว่าพ่อเพิ่นจะขายนะอยากขายว่าค่อยได้ขี่ไม่ค่อยได้ขี่นะครับ เทศบาลตาพระยาต้องหาราคากลางมาเบิ่งราคาตลาด ที่เขาซื้อขายกัน ว่ามันอยู่เท่าไหร่ ผมก็บ่แน่ใจนะเพราะยังบ่เคยศึกษาเรื่องรถไอ้รุ่นนี้อยู่ เอาเรื่องอยู่นะนี่ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อย
ก็ถ้าเกิดเดินทางไกลก็ไม่ธรรมดาแต่ได้ยินข่าวว่าน้องแมนเคยขับไปอุบลแล้ว
ใช่ครับก็
คันนี้
ไปกับอุบลบ่อยครับ
เออแต่แต่อุบ่ทันได้ใส่เกียร์หกเลยมันมันสุด
ใส่มาท่านไหนหรอก
มัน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 ระยะทางมันสั้น
มันมีจังหวะแลน ใช่มันไม่มีจังหวะแลน
เออนะ ได้นะทุกคนของแถมของของแต่งท่อมีหมดไอมีหมดแล้ว
ของแต่งสามหมื่น
นะสนใจก็เดี๋ยวผมจะ เอาติดต่อแอดมินเองนี่แหละติดต่อผมมาก็ได้ ก็เดี๋ยวเดินทางต่อว่า
เปิดอยู่แสนหาเด้อ
แสนปล่อยยี่แสนหา ได้
เปิดไว้เปิดไว้ เพราะว่าซ้ำจริงๆก็
เฮ้ย แสนหาแสนหาหาเงินมาเอาบ่
นี่
เพราะว่าชุดแต่งชุดแต่งกับสามหมื่นกว่าแล้ว
ชุดแต่งกับสามหมื่นกว่าแล้ว
เออแล้วรถบ่รถซ้ำบ่ได้ขี่ล่ะจอด
แต่ว่าอารมณ์โมเมนต์ขับรีวิวถนนก็ยังได้แล้วเนี่ยโอเคพ่อผมเดินทางต่อแล้วครับสวัสดีครับครับผมเดี๋ยวมาเล่นใหม่เดี๋ยวผมมาบินโดรนรีวิวไอ้ตรงนี้
อ่าได้ได้เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
น้องแมนพี่ครับแล้วน้องนี่ครับ
เอ้าของพี่กับข้อสากัน
ไป เดินทางต่อโอ้โหจับหาร้อยมาแล้วก็มาจับสามร้อยมันคนละเรื่องเลยนะ ข้างหน้ามีอะไรเขาทำอะไรตรงหัวโค้งคือเป็นตะย่านอันตรายแท้ หัวโค้งเลย โอ้รถเคนรถเคนจอดหัวโค้งกลวยวางไก่โพดมั้งผมมาลองวางไก่ก็นี่เบิ้ง เอออ่ะขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทำงานปฏิบัติหน้าที่สู้ๆให้กำลังใจถึงโคกสูงสี่แยกโคกสูงทุกคน เลี้ยวซ้ายออกไปบ้านโคกสูงเลี้ยวขวาไปเขาน้อยพรมสุวรรณตรงที่ผมเคยบินโดรนแถวแซ่ออที่อาเฮ็ดถนนซีเลนเออเขาจะตรงไปนะครับยังตรงไปอยู่ สี่แยกไฟแดง เอาเอาปล่อยหมึกไหมปล่อยหมึกไหมเอาเอาปล่อยหมึกเอาเอาเลยนึกว่าจะปล่อยควน <laughs> แน่นอนแน่นอน แล้วนะครับ ที่จริงไปเลี้ยวขวานี่ไปก็ได้ทุกคนไป เส้นนั้นแต่ว่าเดี๋ยวจะลองแลนเส้นไป ตลาดโรงเกลือเบิ่ง อากาศร้อนๆ เดี๋ยวจะแล่นออกซ้ายไป ทางป่าไร่นะถ้าตรงไปกับเขาอารันแหละทั้งนี้ผมว่าท่านได้เคยไปนะทุกคนจะซุ่มไปเพื่อที่จะไปออกถนนที่ติดชายแดนนะเพื่อที่จะผ่านนาตลาดโรงเกลือไปว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงอ๋อ อันนี้คือ นี่อย่างนี่ สระแก้วนิคมอุตสาหกรรมบ่หรืออย่าง นิคมอุตสาหกรรมสระแก้วโอ้มีโรงงานบ่เนี่ยอ๋อหัวกระสาง หัวกระสางหัวกระสาง นี่ถึงบ้านป่าไร่แล้วมันจะมีทางลัดออกไปนะครับ ผมจะพาไปทางลัด ถ้าไปเนี่ยเราจะไปตาพระยาเนี่ยไปตาพระยา ถนนเพ็ญศรีแม่นแล้วถึงแล้วป้ายมันบอกเป็นถนนเพ็ญศรีว่างั้น อันนี้อย่างนี้เทศบาลตำบลป่าไร่ ตรงไปอีก โอ้ตุ๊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  น้ำมันใกล้เหมือนยัง เดี๋ยวไปเติมอยู่โรงเกลือ ฮอดแยกนี่เลี้ยวขวาครับผมถ้าเลี้ยวซ้ายกลับไปอำเภอตาพระยาหรือไปปราสาทสระก๊อกถมได้เอาเลี้ยวขวา เอาเขาบ่ให้ไป เขาบ่ให้ไป เขาปิด เขาปิด เขาปิดเขาปิด ไปกลับไปมามามา เขาปิดนะไม่ให้ไปทุกคน เออ กลับมาถึงสี่แยกนี่นะเลี้ยวขวานะทุกคนเลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้ายขออภัยถ้าเลี้ยวขวากลับไปพุ่นละ ไปโคกสูงไปตาพระยาเอาเลี้ยวซ้ายมานี่ โซตก โซตกเสย โอ้โหฮ้อน เดี๋ยวค่อยไปตั้งโซ่ไหม โซ่ย้อน อากาศมันฮ้อนอ่ะนะ ทางนี้แหละ โซ่มันฮ้อนดีนะมันบ่คำแห้งแล้วมันขาดนะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเจอร้านซ่อมค่อยให้เขาตั้งตั้งโซ่ให้ไหม อากาศมันฮ้อน นี่แถวนี้น่าจะเป็นโกดังนะโกดังเก็บสินค้าของตลาดโรงเกลือนี่แถวนี้ แม่นหมดเลย สามกิโลเมตรตามป้ายลักกระทู้ว่าถึงตลาดโรงเกลือจริงๆก็ถึงแล้วแหละนี่ก็อาณาเขตของตลาดโรงเกลือแหละ แถวนี้ก็จะเป็นโกดังส่วนหลายเห็นบ่นี่คือโกดังทั้งนั้นเลยนี่ก็แม่นนี่ เอออันนี้คือตลาดโรงเกลือที่เขาสร้างใหม่ซึ่งจะซบเซาไปเลย นี่เดี๋ยวเขาเลี้ยวซ้ายนี่เดี๋ยวจะไปออกมองมองประตูอินโดจีนประมาณนั้น ถ้าจำบ่ผิดนะบ่ได้มาโดนแล้ว นี่คือตลาดโรงเกลือแห่งใหม่ที่เคยเคยสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ซบเซาไปคือบ่มีคนมานะบ่มีพ่อค้าแม่ขายก็เลยกลายเป็น โกดังเก็บสินค้าไปซะงั้น นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อึบอึบ นี่ก็เป็นสถานีรถนะก็คือขนส่ง สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภออรัญประเทศนี่ เห็นไหมครับ ทุกคนก็ยังงงอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกถึงถนนแล้วผมเลี้ยวไป จะถึงบางอ้อทันทีเลยออกขวานะ ถ้าออกซ้ายก็ไปบิ๊กซี มีปั๊มมั้งเพราะว่าต้องรถอีกคันนึงต้องเติมน้ำมัน ไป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  เดี๋ยวจะหาร้าน ร้านซ่อมที่ ตั้งศูนย์ก็คือตั้งโซ่ไหมเพราะว่าโซ่ย้อนมากๆเลย โซ่ย้อนจนเหมือนแล้วโอ้โหเดี๋ยว อากาศร้อนยังร้อนเลยเพิ่นขับรถส่งของกันผู้สาวพี่น้องกัมพูชา สาวเขมร ตลาดรัตนธรรมสายมือนี่ประตู อ่าศูนย์การค้าอินโดจีนขวามือ ตลาดโรงเกลือ นี่คือบรรยากาศ ก็ยังมีคนมาซื้อมาขายของอยู่คือเก่า ตอนแรกว่าจะพาขี่รถเล่นรถเลาะในตลาดโรงเกลือจักหน่อยแต่บะเบิงสถานสถานการณ์แล้วอากาศร้อนๆเห็นวะนี่ ตลาดโรงเกลือ คนยังคึกคักคือเก่า เพิ่มเติมคือความร้อน เดี๋ยวจะมีร้านซ่อมอยู่แถวนี้ ให้เขาตั้งตั้งตั้งล้อให้ไหม โอ้อ่อน ตรงนี้แหละ ตั้งโซ่ครับผม ไปจอดนี่ก่อน โซ่มันหย่อนครับผม ไม่ได้ ไม่มีไม่มีประแจเบอร์ยี่สิบสี่เลยครับ เขาตั้งบ่ได้ทุกคน อากาศก็ร้อนนะโซย้อน นะเพิ่นบอกว่าตั้งบ่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อเดี๋ยว เดี๋ยวเดินทางต่อเพิ่นเพิ่นเพิ่นตั้งบ่ได้ เพิ่นตั้งโซ่บ่ได้ฮะ เพิ่นบ่ตั้งอ่ะ เออเดี๋ยวไปปั๊มน้ำมันโอเค ตั้งบ่ได้ เพิ่นเพิ่นบ่ตั้งไปเดี๋ยวเขาไปเดินทางต่อทุกคน ตอนนี้อากาศอยู่ตลาดโรงเกลือฮ้อนฮ้อนพี่น้อง กะเดี๋ยวจะหาปั๊มเพื่อที่จะเติมน้ำมันคันนั้นแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อตอนแรกว่าจะขี่รถขังในตลาดโรงเกลือนะแต่ว่าบรรยากาศฮ้อนมากเลย คือกับประมาณว่าเพิ่นบ่เฮ็ดนั่นล่ะเนาะร้านซ่อมประแจตั้งล้อแค่เบอร์ยี่สิบสี่ <laughs> กับเบอร์สิบสอง อากาศ สดชื่นสดชื่นแบบร้อนๆว่าจะเข้าไปว่าเข้าไปแล้วล่ะ เดี๋ยวหาปั๊มปตทหาปั๊มน้ำมันอ่ะเดี๋ยวข้างหน้ามีปั๊มน้ำมัน นี่ ชายแดนมิตรภาพสู่กัมพูชา นี่ครับทางรถไฟข้ามไปกัมพูชา ดิเชี่ย ย่านโซขาดมากเลย ตรงไปนะถ้าออกขวาก็เขาอารัน ออกซ้ายกับประตูชายแดน นะพรมแดน ถึงปั๊มปตทแล้วถนนสายนี้จะเปรี้ยวมากแต่ว่ามีปั๊มปตทมีเซเว่น เออได้พักรถพอดีกับทีมงานได้เติมน้ำมันผมก็จะได้ตั้งรอแป๊บนึง หาหมองจอดเดี๋ยวเขา จอดล้อหนาวน้ำก็ได้ไหม แต่อากาศโคตรร้อนเลย ยังร้อนยังร้อน ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดวะ
เอาละครับเด้อคลิปนี้ครับ สุดยอดดีๆครับ เนี่ยปุ๊บปั๊บทิปพี่สุกเอ้ย ปั๊บปุ๊บทิปแท้ๆได้นี่
ท่านบุญกระดังดัง
ฮะ
ท่านบุญเสียงดัง
อืม อากาศสุดฮ้อนเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตั้งสูนะครับตั้งสูอีกหน่อยก่อน โอ้ค่ายค่ายรวมแล้วมั้เออ เออ ช่างครับช่างช่าง ช่างในตำนานมันนี่
งั้น
เว้ยกับอากาศ จักองศา จักองศาตอนนี้
สามเจ็ด
โอ้โหสามขีดอยู่เลย โอ้สามขีดกระเทือนหอดปานนี้หอดปานนี้น่ะ
ว่าไอ้สามเจ็ดนี่คือคืออุณหภูมิแต่ว่าที่เขาหูสึกได้นะก็คือไปสี่สิบกว่า
สี่สิบแล้วนะ
มันมีอุณหภูมิ
โอ้โสดนะพี่น้องเอ้ยโสด
มันมันใคร
มันคายเสือนบ่
แม่น
เออเอาตั้งเข้ามาหน่อยนึง
อย่าตึงหลายได้มันมีจังหวะย้อนน้ำเลย
ย้อนอยู่ย้อนอยู่
มันลงหลุม
เอาซื้อเลขตัวนี้นะงวดนี่บอกไปก่อนนี่เอาเลยนี่ จักสิข้างหน้าจักสิข้างหลังนะเก้าเก้ากับหนึ่งแปด <laughs> เอาเบิ่งมุมนี้เบิ่งมุมนี้
อุ้ย ไอ้นี่มืดแล้ว
เอาไหน
ไอ
สัว้ เกียวอ่ะ
ตัวดันโซมืดแล้วไอ้หมายถึงว่าน็อตไหม
อ๋อ
น็อตมันมันสุดหรอไหม
เต้
ผมว่า น็อตสุดแล้ว
แม่นตัดสู่คอลงไปเลย
แม่น นั่นตัดก็แค่นี้ก็ตัดให้ก็หรือว่าไปเรื่อยๆก่อน
ไปเรื่อยก่อนจะไปจะไปเขียวมัน
ฮะ